ไม่ในเอฟเฟก ไม่ได้บูจี้เจ้าคิดไปเองหรือเปล่าคนสวย อะไรนะเจออะไร อู้ แล้วมาทำอะไรอย่างงี้แล้วคนอื่นเขาดูสดแล้วเขินนะ เขิน อุ้ย อุ้ย ขอบคุณแมวนะครับ แต่ว่าขอบคุณปาวานอีกโอ้โห ขอบคุณนะฮะ เอาเจ้า จากรวยเยี่ยงนัก ข้าขออนุญาตฉีดน้ำหอม ข้าไม่ให้เจ้าเห็นหรอกว่าวันนี้ข้าฉีดน้ำหอมอะไร นี่ น่ารักปะ นมัสการค่ะหลวงพี่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่หลวงพี่นะ คุณพระ ไม่ใช่พระ ข้าจะกลับไปลพบุรีอีกหรือไม่จักอยู่ว่าข้าหากมีภารกิจจะต้องไปว่าราชการที่ลพบุรีข้าจะไปแต่ตอนนี้ข้ายังไม่มี ลพบุรีอาจจะยังไม่มีข้า รอแล้วเอาเจ้ารออีกสักนิดนะ มันจะร้อนนิดนึง ขอบคุณสำหรับปาวาและน้องเหมียวนะครับ โว้ วันนี้ข้าจะอยากเป็นคนตึงๆมากเลยแต่ว่า ข้าตลกทุกวันเลยช่วงนี้ ข้าจะขายหล่อบ้างไม่ได้รือ วันนี้ขอร้องนะครับเดี๋ยววันนี้จะขายหล่อไปเดินอยู่ศูนย์การค้าใจกลางเมืองนะครับ มีคนถามว่าน้องออฟโรดไปที่คลื่นไหมครับไม่ได้ไปครับเพราะว่าน้องออฟโรดป่วยอยู่นะครับต้องรักษาตัวนะฮะ จะบอกว่าข้ารูปงามยิ่งนัก รูปงามแล้วตัวข้าไม่งามหรืองามแต่รูปหรือไง อะไรนะฮะนามสกุลเหมือนกันเลยครับพี่ก็คือบ้านใหญ่โตมโหฬารนะฮะ วิจัยอู้ มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น วิขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ย ขอบคุณคุณนุ่นนะครับ นันนันนุ่นนุ่นนันนันเดินนุ่นนันนันนุ่นนุ่นนุ่นแน่ ปลากระป๋องเจ้าค่ะ ปลากระป๋องข้าบอกเลยอร่อยเยี่ยงนักวันนี้ข้าจะเอาปลากระป๋องให้เจ้าดู หากวันนี้อเจ้าอย่าลืมมาเล่นกันในทวิตเตอร์เพราะวันนี้ข้ามีนี่เลยข้าไม่ได้ขายของนะ อุ้ย แล้วดูดิติดเอฟเฟกต์หน้ารถอะ มันอาจจะหล่อเกินจริงเพราะข้าก็ใส่เอฟเฟกต์บ้างปากติ๊กวิบแบบบ้าง ขอบคุณครับ อยากได้ไหมครับเดี๋ยววันนี้ถ้าเสร็จงานเนี่ย เหมือนจะต้องไป flex ต่อ ถ้าวันนี้เสร็จเกินไม่เกิน4 ทุ่ม โว้ผมจะมา stream นะครับเดี๋ยวเจอกัน อยากได้เหรอเดี๋ยวจะไปดูนะตอนนี้ ทุกคนกำลังดูในแฮชแท็กแล้ว พี่ครับเราเลือกรูปได้ถึงกี่โมงอะ ถึงกี่โมงอะ
แค่มีแสดงความเป็นห่วงก็สบายใจแล้ว กำลังจะไปงานเลี้ยง
14 นาฬิกา
แต่ที่เก๋ไกลที่สุดชุด
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอซ์ชุดเป็นไทยแลนด์ที่เก๋ไกลอย่างที่สุดตอน on air วันแรกอ่ะ วันนี้ของบางแล้ว
ดาวตกข้าจะขอพรให้เราอยู่ด้วยกัน ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน 16.00 นาฬิกา ข้าจะเลือก 16 นาฬิกา 谢谢小赵小什么小小小站小站啊小站小站โดนเปหนักครับขอบคุณมากเลยฮะ คือเกินไปแล้วเนี่ย มอน ดูนี่ดิ ไดมอนด์ง่วงอยู่นะครับเดี๋ยวรอไดมอนด์แบบว่าหายง่วงก่อนเพราะว่าตอนนี้มอนไม่ consent ในการมาออกกล้องนะครับ มอนอยากออกกล้องไหม
เสียดายนะมวยหลังใหญ่เท่าลูก
มอน
จำหน้าก่อน
พอขอมอนซับหน้าก่อนนะครับ เพราะว่า
ทำผมแก้เคล็ด
อะไรนะ
ชื่อเหรอ
ได้ คุณเพชร ตอนนี้ไม่มีใครว่างเลยเพราะว่าคุณเป็นท่อกำลังเรียนอยู่นะครับ พี่อู๋ไม่ไปแข่งเอลฟ่าหรอคะ อุ้ย เกินอ่ะผม มันเยอะแล้วอ่ะ ขอบคุณครับ ฮะ
มึงอะมี hidden agenda กับกู
อะไรนะ
ศัตรูกูอยู่ในคนบอกว่ามึง
วันนี้นะครับถึงแม้ว่า เราจะมา กันไม่ครบ อันตัวข้านั้น และ ขอบคุณครับ อันตัวข้าจะบอกว่าข้าจากเซ็นให้ออฟโรดและทุกคนเลยปะ ทุกคนเลยนะครับ อุ้ย รถไฟ คุณปูน จะมีรูปของออฟโรดนะครับแต่ละคนเพราะว่ามันคนละแต่ละคนแต่ละแผ่นเนี่ยจะมีการเซ็นให้ออฟโรดนะฮะ หมวกอิชชูล่ะหมวกอิชชูหมวกอิชชูไม่ได้เข้ากับชุดนี้หรือไม่อะไรนะ ไม่ได้เข้ากับชุดนี้หรือ คอวทเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะเห็นคอมเมนต์นะ ธันวาเดี๋ยวมันไปแปะหน้าไม่ได้
ใครที่บริจาคเงินให้ ใครที่บริจาคอ้าวไม่ใช่ใครที่บริจาควะ
โดเนท
ใครที่โดเนทก็แปลไทยไง
อ๋อแล้วก็แปะ
ใครที่ส่งของให้หลังจากนี้จะเป็นของคอทวหมดเลย
อ๋อเจ้ามาทำอะไรอีกกับข้าทำสัญญาอะไรข้าไม่ได้ คอมมิตด้วยเลยนะ จะเซ็นให้ออฟโรดแล้วนะ คือแต่ละอันจะมีแบบ signature ที่แบบ that friends ที่มันแตกต่างกัน นะฮะ donate แปลว่ามอบให้ด้วยใจเจ้าค่ะ อ๋อเจ้าจักรู้ไหมว่า donate แปลว่าให้ด้วยใจไม่ใช่การบริจาคแต่การบริจาคนั่นแหละก็คือการให้ด้วยใจถูกต้องแล้ว
เออ
โหเห็นไม่ดีอะค่ะ
คุณพระมาจากประเทศจีนขอรับ ขอบคุณนะขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ อูเดี๋ยวจริงๆนี่ถ้าไม่ติดว่าคนเยอะนี่จะตีลังกาเต้นให้ดูแล้ว
ไปรถในถังขยะที่เพิ่งลบ ไปรถที่เพิ่งลบ
ทุกคนผมแบบดูดิกล้ามผมมันแบบมันแน่นมาก
วะ
คอทอดูดิ
นี่ก็มีเหมือนกัน400ซีซี
ไหนเด้งหนึ่งสองสามพึมพำพึมพำพึมพำ
เอ้ย
ได้ไหม
เท่
ลูก
คุณพี่เท่มากเลยเจ้าค่ะ
แขนเป็นยังไงบ้างก็รู้สึกว่ามันก็เริ่มดีขึ้นบ้างแล้วอะครับ อุ้ยขอบคุณครับ ผมใจเต้นเลยเนี่ย ช่วงนี้ผมเขินหุ่นผมมากเลยคือมันฟิตอะมันแน่น
มันฟิตเลยเหรอ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เอาเจ้าไม่กะส่งให้ใครแล้ว ให้กรมหมื่นพิทยาเขินนะครับอะไรนะครับ คุณพระจะมาเด้งอกใส่จอแบบนี้ไม่ได้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆของขวัญเลยนะครับตั้งแต่ดอกไม้ ไปจนถึงหัวใจของผม ไปจนถึงหัวใจของเจ้า
แล้วหาว่ามีอะไร เออมันมีช่วงเหตุการณ์ที่เป่ายังไม่เดบิวต์
อะไรนะครับถ้าวิจัยเล่มนี้ปิดได้จะใส่ชุดครุยไปหาโอเคเลย คุณพี่เท่มากครับ คุณพี่ไม่ได้มาไลฟ์นานมากเลยอ่ะ คุณพี่คิดถึงอเจ้าทุกคนนะ
ครั้งแรก
แต่ว่าเราจะพูดอเจ้าไม่ได้เพราะอเจ้าเป็นของ
โดนครั้งแรกเพราะโทนี่ไม่ได้ไป
เขาเรียกว่าเจ้า ชาเลต คุณพระเรียกเจ้าว่าอะไรเธอ แม่โนรีสาราย อร่อยจริงกินได้ โนรี สาราย เป็นสารายอ่ะ เป็นสาราย พี่ไม่ได้พูดถึงสาราย เนี่ยเราไปโฟกัสอะ โน รี บ้านนี้มีแต่โนรา ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับอุ๊ยคุณพระคุณพระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้วเดี๋ยววันนี้โนรีจะตีลังกาออกมา วันนี้โนรีมี windmill ด้วย พี่เขาคาดหวังอยู่แล้ว โนรีตีลังกาแบบใช้มือเดิน โทษนะโนรีหรือคณะกายกรรม
เดี๋ยวจะพ่นไฟด้วยนะฮะ
<laughs> ควงกระบอง
แล้วก็เดินเดินเดินบนถังน้ำมันสามถัง
คุณปื๊ด
พร้อมกับโยนขวด
คือเนี่ยคือเรา พี่อ้อยสวัสดีครับพี่นงเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ออย
ยุ้ยครูอะไรสวยๆนี่มันแดนเซอร์เบอร์หนึ่ง เห็นไหมครับ อยากเป็น
ไม่ได้ตั้งใจ แล้วมาอยู่ข้างๆ
ข้าเป็นพระซะเองดีกว่า อุ้ย ไดมอนด์ไปไหนไดมอนด์กำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ อยากเจอพี่เจโอน 1,000 อยากเจอไดมอนด์โอน 1,500 อยากเจอโนรีโอน 5,000 อยากรู้ว่าออฟโรดไปไหนโอน 2,500 ครับบอกตามราคาเลยปอตออยู่ไหนอยากรู้โอน 300แต่จะบอกว่าอยู่ไหน ก็เราอย่าเพิ่งบอก
โอเค
1,500 เลยตอนนี้จำราคา
โอนมาก่อน
โอนมาก่อนเป็นราคาเหมาถ้าอยากรู้แบบเหมาโอนมา 9,990 บาทโอนเลยตอนนี้เหลือเพียง 4,500 บาท
ได้กี่คำถามห้าคำถาม
4,500 ได้5คำถาม นี่เป็นโปรลดสุดๆแล้วนะ ไม่ใช่ว่าใครจะถามได้นะอสอนะจ๊ะ เจ้าจักรู้ในสิ่งที่เจ้าอยากรู้ อะไรนะ โนรีอยากไปหาเจ้าค่ะแต่โนรีอยู่เมืองนอกเจ้าค่ะ มิเป็นไรนะ เพียงเจ้าส่งใจมา ข้าก็ดีใจแล้ว เลี่ยนเหมือนกันนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามีแดนเซอร์500คนนะครับขอพูดหน่อยขอขิงหน่อยว่า production เรายิ่งใหญ่
เออวันนี้แดนเซอร์กี่คน
500 500
แล้วทุกคนใส่ชุดไทยหมดเลย
ไปหมดเลย
ใครจ่ายอ่ะ
ช่องวัน ยิ่งใหญ่เกรียงไกรวันเอ็นเตอร์ไพรส์ ครับ
ยิ่งใหญ่มาก
แขนหายช้ำแล้วคือแขนผมต้องขออนุญาตเล่าเท้าฟาร์มให้ฟังเท้าฟาร์ม แขนของข้านั้นข้าออกกำลังกายมาอย่างหนัก 2-3 วันมานี้ข้าออกกำลังกายหนักเกิน ช้ำเลยดูดิเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวไม่แน่เห็น โอ้ยเจลไม่ได้ มันบวมเห็นไหม ทุกคนครับ 1,600 คนครับ คุณเจนเลอร์ ชีแตก ทำไมอเจ้าไม่เข้าห้องน้ำล่ะ ทำไม อ๋อมันรีบ ฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ผมแค่จะมาบอกว่า4 โมงเย็นก่อน4 โมงเย็น อย่าลืม ดูในกระจก อย่าลืมถ่ายรูปนะครับใครที่มาแล้วถ่ายรูปแล้วลงในแฮชแท็ก OMG last one สนั่นพระนคร
สวรรค์วันเอ็นเตอร์ไพรส์ค่ะ
ฮะ ไม่ใช่ แล้วก็ อ้าว
กี่โมงไม่แต่เขาให้เลือกรูปไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วคนลงมา
ผมไม่เลือกไง
น้องใส่กระเป๋าแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เรียบร้อยพี่อู๋เติมเรียบร้อย
ครับไม่ได้เติมหน้าสดอยู่แล้วครับ
โอเค เดี๋ยวจะมีลิฟต์
อยากฟังไหม
เข้าสด
อยากฟังโอน 3,000
OMG รักวัน
เดี๋ยวมีบิ๊บจิ้มแก้มโอนมาเอ้า
เออ ออกไปนี่
อู้ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับรถนะครับ เดี๋ยวจะมีข้าวสดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กี่โมงครับ
4:45
ที่ไหนครับ
พี่เอสพอตอยยังไม่ได้เก็บหน้า
ช่องวัน 31 4:45 นะครับจะมีการเข้าสดนะครับ
ชีเลิก3:30
4:45 เดี๋ยวมีการเข้ารายการสดทางช่องวัน 31 อย่าลืมไปติดตามกันสามารถดูได้ทั้ง YouTube และทีวีดิจิตอล
ไหม
เขาเรียกว่าดิจิตอลไหม
ยังมีอยู่หรอ
สัญญาณแอนะล็อกดิจิตอลดูไลฟ์อยู่ตอนนี้
แล้วก็มีทางนี้ด้วย on Netflix
วีทีวี
PTV ICE
คู่แข่งวันดีเท่านั้น
พี่อู๋บอกเลยว่าให้รอดูข่าวเย็นช่องวัน
รอดูข่าวเย็นช่องวันนะจ้าวันนี้ ออกทางช่องวัน 31
พี่แพรก็พูดไปแล้วไง
อุ๊ย ทำไมกี้เข้ามาเป็นไรอ่ะทำไมขำกันล่ะทำไมทำหน้ากันล่ะ ไอ้เพชรทำไมเจ้าหน้าเด็กอย่างนี้ พี่น่ารักว่ะ อะไรอ่ะ
พี่อู๋ spoil เร็ว
เป็นอะไรอ่ะเขาเห็นแล้ว
รักษาการแทนเราให้หน่อยค่ะ
คุณเพชร
แป๊บนึง
หน้าผมแปลกๆว่ะพี่
ไม่แปลกนะก็ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์เลยเนี่ย
พี่ม่อนเซ็นอีกกันให้หน่อยค่ะ เซ็นคนละ2โปสเตอร์ค่ะ
คนละ2โปสเตอร์เลยหรือ
แล้วก็เขียนกำกับไว้เลยนะคะว่าใครเป็นคนแทน
หากใครได้จากข้าไป เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้
ไปไหนปะเนี่ย
อันนี้พี่ออฟโรดอนุญาตนะคะ
เขาบอกว่ามอนโกนหัวโอน 5,000
น้อยไปนะ
อะไรล่ะเพื่อพีเอส
จริงค่าตัวมอนแพงกว่านั้นเยอะ
โอ้ยพี่โอ้
2410มีหมาโกลเด้นแล้วหรือยังเจ้าคะอาจจะมีแล้วแต่ยังไม่ได้นำ
อยากรู้ครับอยากรู้เดี๋ยวแปะพร้อมเพย์ให้ครับ
นี่ไงโกลเด้นหมาโกลเด้น
ใช่แล้วหรอ
แล้วพี่อ่ะ
พี่เป็นหมาปัก
หมาปักอ่ะ พี่คิดเหมือนผมเลย
อ้าวหมายถึงว่าพี่เป็นหมาปัก
ไม่ใช่
บูลลี่
เอ้าผมไม่ได้บูลลี่ผมคิดเหมือนพี่
บอกว่า
เรียนสังคมสงเคราะห์มาพี่ตัดสินเลยว่านี่คือการ
บอกว่าอู๋ หน้าเหมือนหมาป๊อกหมาป๊อก หมาป๊อกคืออะไร
หมาป๊อกคืออะไร
หมาง่วง
แล้วใครเอาจุ๊บเองมา
จุ๊บเหม่งพูดได้ไหม
ไม่ได้
ข้าจะต้องไปแล้วเพราะเขาจะบีบกันแล้ว
หน้าผมใส่มันอยู่นะ
จริงหน้าเราใส่ไงหน้าเราเนียนอยู่แล้วม่อนเราเป็นดารานะ
แล้วไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลย
ไม่ฟิลเตอร์เนี่ยหน้ามันผ่องมาเราใช้รีจูรันไง ขออนุญาตนะครับขออนุญาตไปแล้วนะเพราะจะต้องบีฟแล้วเจอกันเย็นนี้นะครับอย่าลืมไปแฮชแท็กกันกับ OMG last one สนั่นพระนครแล้วก็อย่าลืมนะครับ 4:45 ดูข่าวเย็นทางช่องวัน 31 นะครับเดี๋ยวจะเจอจุ๊บเหม่งกับปังคุงกับเจมส์นะฮะไว้เจอกันนะฮะปังคุง ปังคุง ปังคุง โอเค ส่วนเจมส์ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ส่วนผมตากล้องลาไปก่อนครับ